ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โฉฟู่ออกจากวังไปจวนฉู่อ๋อง พูดคุยกับแม่นมสี่ก่อนครู่หนึ่ง แล้วไปบอกหยู่เหวินเห้าว่าฮ่องเต้ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ บอกให้เขาไม่ต้องพยายามถามสุ่มสี่สุ่มห้า เพียงแค่จัดการอาหารการกินให้ดี ตรวจสอบคนที่อมเงินเข้ากระเป๋าตัวเองก็พอ หยู่เหวินเห้าตอบรับไว้ก่อน ปรับปรุงอาหารให้ดีขึ้นเป็นเรื่องจำเป็นต้องจัดการทันที และต้องการดูว่าเป็นใครที่น่ารังเกียจขนาดนี้กันแน่ นึกไม่ถึงแม้แต่เงินค่าอาหารค่ายาของผู้ป่วย ก็อมเข้ากระเป๋าตัวเอง ไม่นึกเลยจริงๆ นี่ไม่ตรวจสอบก็ไม่เท่าไหร่ ทันทีที่ตรวจสอบกลับทำให้เขาอึ้งไปแล้ว นึกไม่ถึงว่าดูแลคนป่วยที่เขาโรคเรื้อน จะเป็นลุงสามของเขาซูตาเหอ ความฉลาดของซูตาเหอท่านนี้พื้นๆธรรมดา อยู่กรมคลังรับตำแหน่งคหบดีกรม ตำแหน่งขุนนางนี้ก็ไม่ง่ายที่จะฝากฝังมาได้ หลายปีมานี้ทำมาก็ไม่ได้พัฒนา แม้ว่าจะไม่ถูกปัดลงไป แต่ก็ไม่ได้เลื่อนขั้นหลายปี ขณะที่ก่อตั้งเขาโรคเรื้อน ผู้ใดก็ไม่ยอมไปดูแล เขาขอเข้ารับหน้าที่กับฮ่องเต้ด้วยตนเอง สร้างบ้านบนเขา แล้วส่งคนไปเฝ้าระวังบนภูเขา ทำอาหาร ทุกเดือนราชสำนักจัดสรรเงิน หนึ่งพัน ตำลึง ใช้สำหรับอาหารและค่าใช้จ่ายทุกอย่างบนเขา สำหรับการจัดซื้อวัสดุยาอย่างอื่นก็ดูรายการแล้วเบิกเงินคืน มีคนเสียชีวิต ค่าทำศพคนละสิบตำลึง ตอนนั้นบนเขาโลกเรื้อนมีมากกว่าพันคน ค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน ตำลึงต่อหนึ่งเดือนก็เพียงพอแล้ว เพราะของใช้ชีวิตประจำวันที่ควรซื้อในช่วงแรกล้วนมีหมดแล้ว หนึ่งพัน ตำลึงนี้ เป็นเพียงแค่ค่าใช้จ่ายของอาหารและเสื้อผ้าที่ตามมา สามร้อยคนนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ จากปัจจุบันอาหารบนเขาที่เป็นขนมรังนก หมั่นโถเช่นนี้ อีกทั้งหนึ่งวันมีให้หนึ่งมื้อ หนึ่งเดือนก็ใช้จ่ายประมาณสิบตำลึง ยังมีเหลืออีกมากมาย เรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มก็เป็นซูตาเหอที่ดูแล ดังนั้นต้องการตรวจสอบทั้งหมดไม่ยาก อยู่เหวินเฮาสั่งให้คนไปหยิบสมุดบัญชีกับจวนไปดูเงียบๆ คืนนั้นเขากับทางหยางและสวีอีและคนอื่นๆ ตรวจสอบและคำนวณจนถึงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งจึงจะคำนวณเสร็จ ขณะที่คำนวณเสร็จแล้ว ใบหน้าทั้งใบของอยู่เหวินเฮาดำแล้ว โกรธจนโยนสมุดบัญชีทั้งหมดลงบนพื้น กล่าวด้วยความเดือดดาล มีเหตุผลเช่นนี้ที่ไหนกัน ห้าปีมานี้คิดไม่ถึงว่าเขาโรคเรื้อนจะใช้จ่ายไปแล้วหนึ่งล้านตำลึง เลขานุการกรมคลังทำอะไรกินอยู่ ไม่ได้ไปตรวจสอบเชียวหรือ สวีอีก็รู้สึกตกตะลึง ราคาสร้างบ้านของเขาโรคเรื้อนนี้สองแสนตำลึง นี่เป็นไปได้อย่างไรล่ะ นั่นก็แค่บ้านเตี้ยๆแถวหนึ่ง แพงที่สุดคือเงินค่าแรงงานแล้ว แม้แต่อิฐก้อนหนึ่งก็ไม่มี ทั้งหมดใช้ไม้บนภูเขาก่อสร้าง สถานที่ตรงนั้นเดิมก็เป็นป่าทึบ เพียงแค่ตัดต้นไม้จากนั้นก็จัดการให้เป็นที่ราบส่วนหนึ่ง ไม้ที่ตัดออกมาก็ใช้ก่อสร้างบ้าน แพงที่สุดก็คือแรงงานคน จะเป็นสองแสนตำลึงได้อย่างไรกัน สองหมื่นตำลึงก็ล้วนให้มากไปแล้ว ทางหยางเก็บสมุดบัญชีขึ้นมาซ้อนให้ดีแล้วกล่าว เช่นนั้นกำแพงล้อมรอบล่ะ คุมพื้นที่สามหมื่นกว่าตารางเมตร เพียงแค่ก่อสร้างคร่าวๆก็ใช้จ่ายไม่น้อย รั้วล้อมก็สร้างด้วยไม้หรือ สวีอีกล่าวด้วยความโกรธ ปัดตกไปเถอะ ยังจะสามหมื่นกว่าตารางเมตร ทั้งหมดดูแล้วก็แค่หกพันกว่าตารางเมตร สร้างบ้านชั้นเดียวเตี้ยๆ แถวหนึ่งอย่างหนาแน่น กำแพงล้อมรอบเพียงแค่ประตูล้อมหลักด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือไว้สองข้าง สามร้อยตำลึงก็พอแล้ว อีกด้านที่เหลือติดกับหน้าผา อีกด้านเป็นป่าทึบ ต้องใช้เงินมากมายเท่าไหร่กัน ทางหยางประหลาดใจอย่างมาก นี่คือกรมโยธาธิการทำสินะ หรือกรมโยธาธิการก็ไม่ได้ตรวจรับงั้นหรือ หยู่เหวินเห้ากล่าวอย่างเย็นชา เป็นซูตาหือทำทั้งหมด เป็นงานในหน้าที่ที่เขาขอ กรมโยธาธิการทางนั้นเพียงแค่หากำลังคนที่เป็นช่างฝีมือ ทำการตรวจรับก็ไม่มี ตอนนั้นฉุกละหุกเป็นอย่างมาก ก่อสร้างเสร็จสรรพก็ส่งคนเข้าไปทันที กรมโยธาธิการจะขึ้นไปดูที่ไหนกันล่ะ ทางหยางตะลึงพูดไม่ออก เช่นนั้นใต้เท้าซูก็ช่างกล้าเกินไปแล้วพะยะค่ะ ไม่กลัวว่าความลับจะถูกเปิดโปงออกมาหรือ ในค่าใช้จ่ายนี้ทุกๆหนึ่งพันตำลึงคือใช้สำหรับอาหาร เดิมทีก็มีเงินที่เหลือกินเหลือใช้แล้ว ยังมีวัสดุยา เครื่องนอน ถ่านผสมผงเงิน เทียนไฟ อื่นๆ ค่าใช้จ่ายของทุกเดือนก็ประมาณ สองพัน ตำลึง กรมคลังทางนั้นก็ตามนั้นแล้ว และไม่ได้ก้าวก่าย หยวนเฮ่ากล่าวพร้อมในตาที่เต็มไปด้วยความเดือดดาล ความลับจะเผยออกมาได้อย่างไร หากไม่ใช่เพราะยายหยวนบอกว่าต้องการไปรักษาให้เขา จะมีคนขึ้นไปดูเขาโรคเรื้อนหรือ จะมีคนรู้หรือว่าทุกๆวันพวกเขากินขนมรังนกเพียงแค่หนึ่งมื้อ จะมีคนรู้หรือว่าพวกเขาใช้ชีวิตยังเทียบไม่ได้แม้แต่กับสุนัข รอผ่านไปไม่กี่ปี ผู้คนตายหมดแล้ว ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีทางที่จะได้ตรวจสอบ เงินแต่ละถุงก็ปลอดภัยแล้ว คิดทำตามความปรารถนาอย่างรอบคอบได้เป็นอย่างดีมากเชียวล่ะ ทางหยางส่ายศีรษะ เกินไปแล้วจริงๆ หาเงินอะไรไม่ดี จำเป็นต้องเก็บเงินที่เลี้ยงชีวิตเหล่านี้ให้ได้ เป็นการทำเรื่องที่เกินกว่าเหตุไปจริงๆ ฆ่าพวกเขาตั้งแต่แรกยังดีกว่า ไม่ถึงกับต้องทรมานไปทีละนิดๆ ในไม่กี่ปีนี้ ทนความหนาวทนความหิว เช่นนั้นก็เป็นการทรมานจนตายทั้งเป็นจริงๆ มิน่าล่ะคนถึงกระโดดหน้าผามากมายขนาดนั้น อยู่เหวินเฮาสีหน้าเคร่งขรึมดังเหล็ก ซูตาเหอ ไม่ได้มีความกล้าหาญขนาดนี้ อีกทั้งหากว่ากรมคลังไม่ตรวจสอบ การตรวจสอบอนุมัติเงินทั้งหมดจะต้องมีเหตุผลที่เกรงว่าไม่เป็นผลดีต่อตัวเองแน่ ทางหยางพยักหน้า องค์ชายพูดถูกพะยะค่ะ เกรงว่าเพราะท่านตาของท่านออกหน้าแล้วพะยะค่ะ ปัจจุบันตระกูลซูมีไม่กี่คนที่สามารถทำให้คนเกรงกลัวได้ และก็คือเจ้าพระยาซู เจ้าพระยาซูเป็นท่านพ่อของเซียนเฟย เป็นน้องชายแท้ๆของไทเฮาในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เจ้าพระยาซูปฏิบัติหน้าที่ในกรมทหาร เป็นผู้บังคับบัญชาของรถรถเบา แต่ความจริงก็คือไม่ได้มีฝีมือมากมาย ไม่ได้มีการเข้าไปทำความดีความชอบให้ราชสำนักอย่างจริงจัง ปัจจุบันนี้ทำให้คนเคารพ เพียงเพราะพี่สาวของเขาเป็นไทเฮาในปัจจุบัน ลูกสาวคือเซียนเฟย ช่วงสองปีนี้เขาไม่ได้รับให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญ สาเหตุก็เพราะเซียนเฟยรีบร้อนเป็นที่สุด เซียนเฟยแค่อยากให้อยู่เหวินเฮาเป็นรัชทายาท สามารถสนับสนุนให้ตระกูลซูเลื่อนขั้นนิดหน่อย ตระกูลซูเป็นตระกูลใหญ่ ลูกหลานมากมาย หากมีครึ่งหนึ่งที่สามารถเข้าราชสำนักเป็นขุนนางได้ นั่นก็จะเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ทางหยางกล่าวด้วยเสียงเบาๆ องค์ชาย หากท่านแตะต้องตระกูลซู เกรงว่าจะไม่เพียงแค่ซานเฟยทางนั้นที่เป็นอุปสรรค ไทเฮาทางนั้นก็เป็นอุปสรรคนะพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮากล่าวเรียบๆ เป็นอุปสรรคก็ต้องข้ามไป พรุ่งนี้เจ้าเรียกซูตู่เหอมาที่จวน ข้าจะถามเขาเป็นการส่วนตัวก่อน หากเขารับสารภาพ พาไปต่อหน้าเสด็จพ่อให้เขาเอาเงินที่ยักยอกไปออกมาก็ได้แล้ว หากว่าไม่สารภาพ ก็ติดต่อส่งข่าวกับกรมข้าราชการพลเรือนทางนั้น จัดการเขาก่อนค่อยว่ากัน พะยะค่ะ ทางหยางรู้เรื่องนี้ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างอะไรให้พูดแล้ว อยู่เหวินเฮาขุนคิดครู่หนึ่ง สั่งงานสวีอีอีก เจ้าไปจวนเจ้าพญาซู เชิญซูหลงเข้ามา สวีอีตะลึง ดึกขนาดนี้นะพะยะค่ะ ถูก เขาไม่คนนอนดึก ไม่เข้านอนเร็วขนาดนี้ สวีอีได้รับคำสั่งจึงไปทันทีแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วยาม ก็พาพี่ซูหลงมาแล้ว พี่ซูหลงยังไม่นอนดังคาด ชุดผ้าไหมสง่างามทั้งตัว ยังแฝงด้วยอารมณ์เคลิ้มจากเหล้านิดหน่อย เข้าประตูก็กล่าว หากว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ แม้เป็นลูกผู้น้องก็ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกันให้พูด อยู่เหวินเฮาก็ไม่ได้พูดจาอะไร เอาสมุดบัญชีกับสมุดที่ทางหยางสรุปโยนให้เขา เจ้าดูเอง ดูเรื่องดีๆ ที่ลุงสามของเจ้าทำ พี่ซูหลงพลิกสมุดบัญชี เขามีความไวต่อตัวเลขเป็นพิเศษ แวบเดียวสิบบรรทัดก็พบปัญหาแล้ว หลังจากดูสมุดบัญชีเสร็จ ก็ดูสมุดที่ทางหยางสรุปอีก กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นี่นับว่าเกิดอะไรขึ้น ฉ้อฉลเงินคนป่วยและคนตายหรือ ตอนกลางคืนเขานอนหลับสบายได้อย่างไร เจ้าไม่รู้เรื่องเหล่านี้โดยสิ้นเชิง หยู่เหวินเฮาถาม ข้ารู้กับผีอะไร พี่ซูหลงนั่งลง สีหน้าไม่น่าดูนัก ข้าสามารถก้าวก่ายเรื่องในบ้านได้เมื่อไหร่กันล่ะ เจ้าเดาว่า เรื่องนี้ท่านตาเข้าร่วมด้วยแล้วหรือไม่ อยู่เหวินเฮามองดูพี่ซูหลงด้วยสีหน้าบึ้งตึงเล็กน้อย ลูกผู้พี่เป็นคนมีความสามารถ มีความกระตือรือร้นเต็มหัวอก ที่จะรับใช้ราชสำนักแต่ไม่เข้าใจวิธีการทำ ท่านพ่อของเขาเสียชีวิตนานแล้ว พวกเขาสี่บ้านกำพร้าท่านพ่ออยู่กับท่านแม่ที่เป็นม่าย ถูกคนข่มขีข่มเหงเป็นธรรมดา เพราะเหตุนี้ตอนนี้ไม่ได้แสวงหาการได้รับตำแหน่งขุนนางสักครึ่งหนึ่งอย่างจริงจัง เพียงแค่แขวนอยู่ในกัวจือเจียน ในตำแหน่งหน้าที่ที่มีงานทำน้อยนิด พี่ซูหลงได้ยินอยู่เหวินเฮาถามเช่นนี้ หัวเราะเจื่อนเสียงหนึ่ง หากว่าท่านตาเข้าร่วมแล้ว เจ้ากลับไม่ต้องยากที่จะจัดการขนาดนั้น เคยคิดหรือไม่ว่า คนในวังจะเข้าร่วมด้วย มองดูสายตาที่จนปัญญาของพี่ซูหลง จิตใจของอยู่เหวินเฮาหนักหน่วง เสด็จแม่ มีความเป็นไปได้ ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ทางหยางกล่าวเบาๆ องค์ชาย ความเป็นไปได้นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีพะยะค่ะ สองสามปีนี้ เซียนเฟยใช้จ่ายในวังมากมาย จากเงินที่นางควรจะได้รับ รับผิดชอบไม่ได้พะยะค่ะ อยู่เหวินเฮ่ากล่าวอย่างเคร่งขรึม ข้าเคยถามนางแล้ว นางบอกว่าที่บ้านของนางส่งเงินมาให้นาง พี่ซูหลงกล่าว น้องชาย กลัวเพียงแค่จะไม่มี สถานการณ์ของตระกูลซูในตอนนี้เป็นอย่างไรเจ้าก็รู้ เงินส่วนกลางไม่พอใช้จ่ายโดยสิ้นเชิง ยังจะมีเงินเหลือจากไหนมาสนับสนุนท่านน้า จิตใจของอยู่เหวินเฮ่าสับสน เรื่องนี้ถามซูตู่เหอในวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเถอะ พี่ซูหลงกล่าว แต่ว่าในใจของเจ้าก็ต้องมีการเตรียมตัวไว้แล้ว ถ้าหากว่าท่านน้าเข้าร่วมเรื่องนี้ด้วยจริงๆ เจ้าจะทำอย่างไร อยู่เหวินเฮ่าถอนหายใจเบาๆ ขมวดคิ้ว ยังจะทำอย่างไรได้ เงินพันนี้จะต้องให้นางเอาที่โกงกลับออกมาเป็นแน่ เพียงแค่ถ้าหากว่านางมีส่วนจริงๆ เกรงว่าเงินส่วนนั้นได้ใช้ไปตั้งนานแล้ว จะคืนอย่างไรเงินมากกว่าล้านตำลึง แม้จะใช้ไปบนเขาโลกเรื้อนสองแสนตำลึงจริงๆ อย่างนั้นยังต้องเอาคืนมาอีกแปดแสนตำลึง อีกทั้งหากเสด็จพ่อรู้เข้า จะปล่อยนางได้หรือ วันรุ่งขึ้น อยู่เหวินเฮ่าเชิญสูต้าเหอมาในจวน ซูต้าเหอรับตำแหน่งในกรมคลัง รู้ว่าอยู่เหวินเฮ่าดึงสมุดบัญชีเขาโลกเรื้อนไปเป็นธรรมดา ดังนั้นวันนี้มา เขาก็เข้าใจแจ่มแจ้ง แต่อยู่เหวินเฮ่ามองไม่เห็นสีหน้าความตึกตระหนกใดๆจากใบหน้าของเขาเลย กระทั่งยังวางมาดของท่านลุง ตำหนิเขาก่อนรอบหนึ่ง บอกเขาอกตัญญูต่อเซียนเฟย อยู่เหวินเฮ่าฟังคำเหล่านี้ จิตใจจมดิ่งลงไป จากคำพูดของซูต้าเหอสามารถฟังออก เสด็จแม่ไปมาหาสู่กับที่บ้านตัวเองอย่างใกล้ชิดมาก ที่เขาพูดว่าอกตัญญู ก็เพียงเพราะเกิดปัญหาขึ้นในระยะนี้ และซูต้าเหอรู้ อยู่เหวินเฮ่าก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงให้เขาดูสมุดบัญชี ซูต้าเหอเหลือบมองแวบหนึ่ง กล่าวถามเบาๆ สมุดบัญชีเหล่านี้ข้าเคยดู ยังมีบางส่วนที่ข้าจดลงไปด้วยตัวเอง รัชทายาทรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรหรือพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮ่าน้ำเสียงเย็นชาเล็กน้อย ราคาก่อสร้างของเขาโลกเรือนสองแสนตำลึง ค่าใช้จ่ายในห้าปีนี้ ใช้จ่ายไปแล้วกว่าหลายแสนตำลึง ห้าปี เขาโลกเรือนเล็กๆแห่งหนึ่ง ใช้จ่ายเงินกว่าหนึ่งล้านตำลึง ท่านคิดว่าเงินของราชสำนักคือลมพายุพัดมาจริงๆหรือ ซูต้าเหอหัวเราะขึ้นมา ดวงตาเผยประกายการเยาะเย้ยออกมา องค์ชาย นี่ท่านคิดว่าวิธีทำคุณงามความดีหรือ ต้องการจับผิดข้อบกพร่องบนเขาโลกเรื้อน ทำเรื่องที่เป็นรูปธรรมให้มากๆสักสองสามเรื่องออกมายังจะดีสักกว่า สมุดบัญชีเหล่านี้ไม่มีปัญหาสักนิด เขาโลกเรื้อนก็ใช้จ่ายเงินมากขนาดนี้ หากองค์ชายคิดว่ามีปัญหา สามารถเปิดเผยสมุดบัญชีเหล่านี้ในราชสำนักได้ แต่อย่างไรเสียข้าก็เป็นลุงแท้ๆของท่าน ก็ไม่สามารถที่จะไม่ตักเตือนท่านได้ เขาโลกเรื้อนเป็นข้อห้าม ผู้ใดก็ไม่อยากฟังสามคำนี้ องค์ชายอย่าคิดจะอวดฉลาดแต่กับเรื่องโง่เลย ถึงเวลาจะถูกฮ่องเต้ตำหนิ เช่นนั้นก็จะเปลืองแรงโดยไม่ได้รับการชื่นชมแล้วพะยะค่ะ พูดจบดื่มชาอึกหนึ่งอย่างสบายใจ จากนั้นเหลือบมองอยู่เหวินเฮ่าแวบหนึ่ง เปล่งเสียงไม่พอใจทีหนึ่ง ในตาของอยู่เหวินเฮ่าเต็มไปด้วยความโกรธ กล่าวอย่างเย็นชา ไม่เปิดเผยสมุดบัญชีในราชสำนัก ข้าก็สามารถจัดการท่านได้ ท่านฉ้อฉลเงินมากมาย ในใจของท่านรู้ดี หยิบเอาเงินเขาเรืองรองไว้ ให้คนป่วยบนเขากินรังนกที่เน่าเสีย หนึ่งปีมีเนื้อให้แค่สองครั้ง ท่านได้เงินเหล่านั้น ไม่ละอายต่อคุณธรรมบ้างหรือ ขาดสติโดยแท้จริง ซูต้าเหอได้ยินคำพูดนี้ของอยู่เหวินเฮ่า สีหน้าเปลี่ยนทันที กล่าวด้วยความบึงตึง เจ้าห้า ที่ว่ากันว่าบนสวรรค์คือเทพสายฟ้า บนโลกคือท่านลุง ท่านให้ความเคารพหน่อย อะไรเรียกว่าขาดสติ ข้าไม่ได้ให้พวกเขากินและสวมใส่หรือ พวกเขาอยู่บนเขาทั้งวัน งานอะไรก็ไม่ต้องทำ เสวยสุข กินขนมรังนกมื้อหนึ่งแล้วจะเป็นอย่างไร ท่านเป็นเด็กที่ร่ำรวยถูกเลี้ยงในราชวัง เป็นธรรมดาที่จะรู้สึกว่าขนมรังนกไม่อร่อย แต่ท่านไปดูด้านนอก คนมากมายเท่าไหร่ทำงานแทบเป็นแทบตาย ก็เพื่อเฝ้ารอขนมรังนก ท่านเป็นมกุฎราชกุมาร ไม่รู้ถึงความยากลำบากของประชาชน ไม่ใช่ว่าเป็นความไร้สาระของการที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดอย่างชัดเจนหรือพะยะค่ะ เหตุผลข้างๆคูๆนี้ พูดตรงจนอยู่เหวินเฮ่าโกรธเป็นที่สุด ตบโต๊ะทันที กล่าวด้วยความเดือดดาล เงินที่ท่านใช้จ่ายออกไป เป็นระดับของการกินขนมรังนกหรือ ไม่กี่ปีนี้มา นี่กินดื่มกี่แสนตำลึง เงินของราชสำนักหลอกง่ายขนาดนั้นเชียว ท่านคิดว่าเรื่องของเขาโลกเรื้อนไม่มีคนก้าวก่าย ดังนั้นจึงได้ฮึกเหิม ทำแล้วทำเล่างั้นหรือ ข้าจะบอกท่าน เพียงแค่ทำเรื่องที่ไร้คุณธรรม ก็มักจะมีวันที่ความลับเปิดเผยเสมอ พรุ่งนี้ดีที่สุด ท่านไปที่ทำการปกครอง มอบตัวและยอมรับด้วยตนเอง หากว่ากรมการพระนครไปจับคนถึงที่ ถึงเวลาก็อย่าโทษว่าข้าไม่ปราณี ซูต้าเหอโกรธจนตะลึง จากนั้นหัวเราะอย่างเยือกเย็นทันที จับข้า ได้สิ จะจับก็จับสิ แต่อย่าโทษว่าคนที่เป็นลุงไม่เตือนท่านก่อน เรื่องนี้ไม่ใช่ข้าผู้เดียวที่ตัดสินใจ เงินนี้ก็ไม่ได้ตกถึงเพียงกระเป๋าของข้า เข้าวังไปถามเสด็จแม่ของท่าน หลายปีมานี้เงินหลายแสนตำลึงนี้ นางเอาไปมากที่สุดใช่หรือไม่ เงินไร้คุณธรรมที่ปากท่านพูด เกรงว่าก็จ่ายไปบนตัวท่านไม่น้อย ยังจะจับข้า ท่านไปล้างขี้บนตัวให้สะอาดก่อนค่อยมาพูด พูดจบ นึกไม่ถึงว่าซูต้าเหอจะยืดอก สะบัดแขนเสื้อแล้วจากไปด้วยท่าทางจองหองหยิ่งยโส แบบที่ว่าอยู่เหวินเฮาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เรื่องนี้พี่ซูหลงพูดถูกเข้าแล้วจริงๆ ในใจอยู่เหวินเฮาเป็นไฟโทสะและความร้อนรน พลุกพล่านเสด็จแม่เสียสติไปแล้วหรือ เงินเหล่านี้ก็โลภ ทางหยางอยู่ด้านนอกก็ได้ยินหมดแล้ว ผลักประตูเข้ามา กล่าวถามด้วยความกังวล องค์ชาย เรื่องนี้ท่านว่าจะจัดการอย่างไรพะยะค่ะ ใบหน้าของอยู่เหวินเฮาดั่งน้ำแข็งเย็นยะเยือก นิ่งเงียบครู่หนึ่งและถาม เจ้าว่าอย่างไร ทางหยางถอนหายใจแล้วกล่าว ลูกไต่สวนมารดา อกตัญญูอย่างใหญ่หลวงพะยะค่ะ ไม่มีวิธีอื่น ทำได้เพียงปิดบังเรื่องนี้ไว้ เรื่องนี้จะไม่มีคนสืบต่อ ต้องการปกปิดให้ผ่านไปไม่ยาก เพียงแค่ค่าใช้จ่ายในอนาคตต้องควบคุมให้ดี วัตถุบนเขาท่านรับมาดูแลเองเถอะพะยะค่ะ ปกปิดไว้ อยู่เหวินเฮาอดกลั้นความโกรธไว้ในใจ หายใจด้วยความยากลำบากเป็นที่สุด ปีนี้ค่าใช้จ่ายการทหารจัดสรรมากเท่าไหร่เจ้ารู้ไหม ยี่สิบล้านตำลึงพะยะค่ะ ทางหยางรู้ กล่าวด้วยเสียงเงียบๆ อยู่เหวินเฮาโมโหจนหัวเราะแล้ว ยี่สิบล้านตำลึง เทียบกับปีที่ผ่านมาน้อยลงถึงสิบล้านตำลึง ที่เหลือบอกว่าปลายปีจัดสรรไปให้ ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมา ก็เพราะท้องพระคลังไม่มีเงิน ท้องพระคลังว่างเปล่าแล้ว ต้องรอให้ทุกที่ชำระภาษีทุกชนิด จึงจะมีเงินจัดสรรไปให้ ตั้งแต่เสด็จพ่อครองราชย์มา เริ่มก่อการสร้างชลประทาน ขุดแม่น้ำเพื่อการขนส่ง ค่าใช้จ่ายเงินอุดหนุนเกษตรกรรมพัฒนาไปอย่างมาก เช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ ทุกปีในวังมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ทางหยานถอนหายใจเบาๆ ฮ่องเต้ทรงมัธนะเป็นอย่างมากแล้วจริงๆ หยู่เหวินเห้ากล่าวอย่างโกรธเคือง ไม่เพียงแค่มัธยัสถ์เท่านั้น ด้านนอกใครไม่พูดว่าเสด็จพ่อเป็นฮ่องเต้ที่ตระหนี่ขี้เหนียวเป็นที่สุดของเป่ยถังบ้าง แม้การพระราชทานรางวัลของเขาก็ยังต้องเขียนหลักฐานการยืมเงิน เคยเห็นฮ่องเต้ที่เขียนหลักฐานการยืมเงินหรือ หยู่เหวินเห้ากดจนเสียงแผดไปด้วยความสะอึกสะอื้น ถึงเสด็จพ่อจะรู้ว่าคนป่วยโรคร้ายแรงเป็นความเคราะห์ร้าย แต่ในใจเขามีความรู้สึกผิด ดังนั้นแม้จะรู้ว่าไม่กี่ปีมานี้ ค่าใช้จ่ายของเขาโรคเรื้อนสูงแต่กลับไม่เคยสงสัย แต่เขากลัวเพียงว่า แค่ฝันก็ยังนึกไม่ถึงว่าจะมีคนใจดำทำกับคนเป็นโรคร้ายเหล่านี้ เอาเงินกินข้าวกินยาของพวกเขาทั้งหมดเข้ากระเป๋าส่วนตัวของตัวเองแล้ว ทางหยางเจ้าจะให้ข้าปิดผ่านไปได้อย่างไร เรื่องนี้สามารถปล่อยไปได้หรือไม่ ทางหยานถอนหายใจ แต่หากไม่ปิดบังจะทำอย่างไรได้พะยะค่ะ หากท่านกล่าวโทษเซียนเฟยจริงๆ ก็จะอกตัญญูอย่างใหญ่หลวง ยังไงเรื่องนี้ก็ให้ท่านทำไม่ได้พะยะค่ะ มอบให้คนอื่นก็ไม่เหมาะสม โฉฟู่เจาะจงให้ท่านไปทำ ท่านปัดออกไป ผลักกลับไปที่กรมคลังหรือ กรมคลังก็ไม่กล้าเอ่ยอย่างแน่นอน เซียนเฟยเป็นถึงพระมารดาผู้ให้กำเนิดรัชทายาท ดังนั้นสุดท้ายก็ยังต้องปิดบังให้พ้นไปพะยะค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ